สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้กี้จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำขนมเค้กนึ่งง่ายๆค่ะทำได้เองที่บ้านค่ะวันนี้เป็นเค้กนึ่งทูโทนนะคะจะมี2รส2สีในหนึ่งเดียวค่ะ จะเป็นเค้กกล้วยน้ำว้านึ่งนะคะแล้วก็มีมันเทศนึ่งนะคะรวมอยู่ในถ้วยเดียวเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะว่าง่ายขนาดไหน เริ่มจากนะคะเราจะนำส่วนผสมที่เป็นของเหลวทั้งหมดนะคะลงในชามผสมค่ะก็จะมีกะทินะคะ200 ml หรือ200 กรัมค่ะน้ำมันพืช40 กรัมนะคะ จากนั้นนะคะใช้มะนาวค่ะเราใช้มะนาวโดยประมาณ2ซีกนะคะหรือน้ำมะนาว2ช้อนชาค่ะบีบลงไปในส่วนผสมเลยนะคะ จากนั้นเราก็เติมความหวานด้วยน้ำตาลค่ะเราจะใช้น้ำตาล160 กรัมนะคะความหวานกำลังพอดีนะคะสามารถเพิ่มได้หรือลดได้ตามความชอบเลยค่ะเพื่อนๆ คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะให้เข้ากันค่ะจนน้ำตาลเขาละลายดีนะคะ จากนั้นเราก็มาแบ่งส่วนผสมของของเหลวนะคะออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันค่ะเพื่อจะทำเป็นเค้ก2อย่างนะคะเค้กกล้วยน้ำว้าและก็มันเทศนึ่งค่ะ เราจะนำมันนึ่งนะคะที่เรานึ่งสุกแล้วก็ลอกเปลือกออกนะคะบดให้ละเอียด100 กรัม และก็ กล้วยน้ำว้าสุกงอมค่ะยิ่งสุกยิ่งหวานนะคะจำนวน100 กรัมเช่นกันค่ะ เราจะลงในส่วนผสมของของเหลวที่เราแบ่งไว้นะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมนะคะของกล้วยน้ำว้าให้เข้ากันกับของเหลวนะคะโดยการใช้ตะกร้อมือตีค่ะส่วนมันเทศเราจะใช้ช้อนบี้เนื้อมันให้เข้ากันกับของเหลวก่อนนะคะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะตีส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมของมันและกล้วยน้ำว้าเข้ากันดีแล้วนะคะเรามาเตรียมร่อนแป้งกันค่ะเพื่อจะทำเค้กกล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ120 กรัมนะคะ แล้วก็ผงฟู1ช้อนชาตามด้วยเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ ลงไปในกระชอนร่อนนะคะจากนั้นก็ร่อนแป้งรวมกันกับของแห้งทั้งหมดค่ะลงในส่วนผสมของของเหลวนะคะที่เป็นส่วนผสมของกล้วยน้ำว้าค่ะจากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ให้เข้ากันจนเนียนไม่เหลือฝุ่นแป้งเลยนะคะ ความเหนียวข้นก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สามารถใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นพักไว้ก่อน แล้วมาทำส่วนผสมของ เค้กมันเทศกันค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ 120 กรัม ผงฟูนะคะ 1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ ร่อนรวมกันนะคะ ลงไปในส่วนผสมที่เป็นของเหลวมันเทศค่ะ ร่อนลงไปแล้วนะคะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ รวมกันให้เข้ากันดีค่ะ จนไม่เหลือฝุ่นแป้งนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะมีความเหนียวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆใช้ไม้พายค่ะ คนนะคะจะได้ง่ายต่อการคนผสมให้เข้ากันค่ะ เพราะเขาจะมีความเหนียวนะคะ ถ้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ความเหนียวประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นพักไว้ก่อน แล้วเรามาเตรียม ถ้วยสำหรับใส่นึ่งกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ถ้วยจีบอลูมิเนียมนะคะ ขนาดเบอร์ 2816 ค่ะ รองด้วยถ้วยกระดาษนะคะ จากนั้นเราก็ตักส่วนผสมของแป้งนะคะ ลงไปในถ้วยค่ะ เราจะใช้วิธีการตักส่วนผสมของแป้งที่เป็นส่วนผสมของมันเทศไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ จากนั้นก็ตักส่วนผสมของแป้งที่เป็นส่วนผสมของกล้วยน้ำว้านะคะ ลงไปอีกครึ่งหนึ่งในถ้วยเดียวค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทุกถ้วยค่ะ วิธีการตักส่วนผสมนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ จะใช้ช้อนนะคะ ตักแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีที่ตักไอศกรีมนะคะ ก็จะง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใช้ถุงบีบก็ยิ่งสะดวกมากกว่าค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นเลยค่ะ ส่วนปริมาณการตักแต่ละถ้วยนะคะ ก็จะเกือบเต็มประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขนมเขาก็จะขึ้นฟูอีกนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ต้มน้ำไว้รอเลยค่ะ จากนั้นเราก็จัดขนมนะคะ ลงในซึ้งค่ะ เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ ให้ความร้อนผ่านได้อย่างทั่วถึงค่ะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ เรายกซึ้งขึ้นตั้งหม้อได้เลยค่ะ เราจะนึ่งเขาด้วยไฟแรงนะคะ เป็นระยะเวลา 15 นาทีค่ะ ปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่งนะคะ ขนมเขาจะมีความขึ้นฟูตั้งแต่ 5 นาทีแรกเลยค่ะ เวลาผ่านไป 10 นาทีนะคะ ขนมเขาก็จะมีความฟูมากยิ่งขึ้นค่ะ ครบเวลา 15 นาทีค่ะ ขนมจะมีความหน้าแตกนะคะ ฟูมากๆเลยค่ะ ครบเวลาแล้วปิดไฟเลยนะคะ จากนั้นก็ยกออกจากเตาค่ะ เวลาเปิดฝานะคะ เราต้องเปิดอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ไม่ให้น้ำหยดลงไปในหน้าขนมค่ะ เมื่อยกลงออกจากเตาแล้ว เราก็นำขนมพักไว้บนตะแกรงค่ะ โดยการนำถ้วยอลูมิเนียมออกก่อนนะคะ พักให้คลายร้อนสักครู่หนึ่งนะคะ เราสามารถจัดเสิร์ฟขณะที่ขนมยังอุ่นๆนะคะ ก็อร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เรามาดูนะคะ ความนุ่มของขนมกันค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขนมจะมีความฟูหน้าแตกนะคะ แล้วก็มีความนุ่มมากเลยค่ะ หอมกะทิแล้วก็หอมกล้วยด้วยนะคะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้นะคะ ไปทำดูค่ะ ใช้เวลาไม่นานและก็ไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆได้เองที่บ้านเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ และก็เป็นกำลังใจให้ Baantiwa นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ